สนับสนุนโดยร้าน Cheap Gift Card Thailand นะครับ ร้านเติมเกมให้บริการบัตร Gift Card ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ ให้บริการเติมเกมต่างๆ มากมายนะครับ รวมถึงบัตรเติมเงิน Steam Wallet Google Play iTunes บัตร Razer Gold ต่างๆ นานานะครับ สามารถเข้าไปสอบถามทางด้านของแฟนเพจ ของทางร้านได้เลยนะครับ ว่ามีให้บริการอะไรบ้างนะครับ ไปใช้บริการกันได้ รวมถึงใครที่อยากจะใช้บริการด้วยตัวเองนะครับ มีบนเว็บไซต์นะครับ สามารถเติมเงินได้ด้วยตัวเองนะครับ ล็อกอินเข้าสู่ระบบ ด้วยระบบ Facebook ได้เลยนะครับ แล้วก็เติมเครดิตเข้าไปนะครับสำหรับใครที่จะเติมเกม Ragnarok Online เนี่ยก็มีบัตร Razer บัตร True Money ให้เราเลือกสรรนะครับ ยิ่งเติมเยอะยิ่งลดเยอะนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ฝากเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนผม ช่วยเหลือกันนะครับ ด้วยการเข้าไปใช้บริการเว็บสปอนเซอร์นั่นเองนะครับ ยังไงฝากเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะครับ ร้าน Cheap Gift Card Thailand โอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wachi TS Channel นะครับ ก็ในคลิปนี้อยู่กันใน Ragnarok Online Gravity Thailand นั่นเองนะครับ ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการลงดัน Thanatos เป็น Thanatos Tower ชั้นที่ 7 นั่นเองนะครับสำหรับเอาไว้ทำ quest อีเดนนะฮะ ก็มันจะเป็น quest อีเดนของเลเวล120 เนาะก็คือ เดี๋ยวผมดูชื่อ monster แป๊บหนึ่งนะครับ จะเป็นพวกนี้ นะครับ ก็คือถ้าใครรับมาก็คือมันจะให้ไปตีมอนใน Thanatos Tower ซึ่ง ในชั้นปกติเนี่ย1-6เนี่ยมันจะมีเจ้าตัวพวกนี้อยู่บ้างนะครับ แต่มีน้อยมากนะครับ ทีเนี้ยถ้าเราทำ quest เข้าไปที่ชั้นที่ 7 ได้แล้วเนี่ยเจ้ามอนพวกนี้นะครับจะมีหมดเลย จะมีเยอะด้วยนะครับ ก็อีกตั้ง4 quest นะครับสำหรับเลเวล120 เนาะ เป็นอีก4 quest เลยนะครับที่น่าสนใจนะครับเจ้าบาโลเนสนะครับแล้วก็เลดี้โซเลสตัวพินนั่นเองเนาะ Mistress of Shelter นะครับแล้วก็ Dame of Sentinel นะฮะมีอยู่ในชั้นที่ 7 ชั้นที่ 7 8 9 เพียบนะครับเอาแค่ ทำ quest ไปแค่ชั้นที่ 7 แล้วก็หากินอยู่ในชั้นที่ 7 ได้เลยนะครับสำหรับ quest พวกนี้อย่างละ 30 ตัวเนาะ EXP เยอะมากนะครับ quest 120 นะ ประมาณนี้นะครับก็ มา start quest นะครับ ก็จะเป็นที่ map ที่มิดการ์ดปกตินั่นแหละนะครับ ก็คือตัว Thanatos Tower จะอยู่ที่ map นี้ นะครับ map ที่บนสุดของ map รูนมิดการ์ดเลยนะครับ ก็คือเราจะไปทางจูโน่ก็ได้นะครับ ใครจะลงจูโน่แล้วก็ออกขวาขึ้นไปก็ได้ลองดูนะครับหรือใครจะมาทางฮูเกลก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าใครมาทางฮูเกลก็เนี่ยลงมาฮูเกล map หนึ่งนะออกซ้ายซ้าย แล้วก็ขึ้นซ้ายนะครับ ใครที่เป็นพระจะมา save warp เอาไว้ก็จะอยู่ที่ map นี้นะครับ save warp ที่ map นี้แล้วก็ออก warp ซ้ายก็จะมาโผล่ที่ map นี้เลย นะครับสำหรับ map Thanatos Tower เนี่ยจะมี NPC อยู่ นะครับอยู่บริเวณตรงที่ cursor เมาส์ผมขึ้นนะครับคือมุมนี้นะครับจะมี NPC อยู่คนหนึ่งนะครับเข้าไปคุยจ่ายเงิน 5,000 นะครับรู้สึกว่า 5,000 หรือ 3,000 นี่แหละนะครับในการเข้าไปที่หอคอยธนาทอสนั่นเองนะครับแล้วก็ ตัวของ วิธีการทำโดยรวมเนี่ยก็คือผมทำไปแล้วใน live stream นะครับก็เดี๋ยวยังไงจะตัดตรง live stream มาให้ดูกันนะครับว่าแต่ละชั้นไปยังไงเนาะแล้วก็จะมีลิงก์วิธีทำอย่างละเอียดให้อีกทีหนึ่งที่ใต้คลิปนะครับจากเว็บบอร์ดพอนเทล่านั่นเองนะครับก็จะทิ้งลิงก์แหล่งที่มาไว้ด้วยนะครับผมก็ดูของเว็บบอร์ดพอนเทล่านั่นแหละนะครับแล้วก็มางมๆทำเอาเนาะก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูวิธีการไปที่ Thanatos Tower ชั้น 7 กันเลยครับ ใครมาดันธนาทอสเป็นครั้งแรกนะครับมาคุยกับคนนี้นะครับ มาคุยกับ NPC คนนี้นะครับแล้วเลือกทำสัญญาเป็นลูกจ้างอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเขาจะให้เรา เรียกว่าเราจะสามารถลงไปชั้นอื่นๆได้นะครับลงไปชั้นขึ้นไปชั้น2 3 4 5ได้ ถ้าไม่ทำไปต่อไม่ได้นะถ้าไม่คุยก่อนนะครับมาคุยซะนะครับไป ชึบชึบ แล้วทีนี้แหละ quest เรามันจะเริ่มที่ชั้น3นะครับผมดูตำแหน่งแป๊บหนึ่งนะ ให้ไปที่อะไรอะ Rune Device เหรอ Run Device ที่ตำแหน่งมุมซ้ายล่าง มีใครรู้นี่มีคนนำมีคนรู้ทางคิดแคทคิดแคทนี่ไง ก็คือยังไงต่อทีนี้ ปั๊บ สำรวจดู มันดูลึกลับและยังไม่ถูกตรวจสอบ สิ่งที่น่าจะถูกทำลายได้ด้วย Fate Worm Queen Lake คืออาวุธของเรา ปั๊บคุณได้รับ Red Key แกแดง key red ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ปั๊บ อันนี้แหละปัญหาใช่ไหม แป้นนี้ไม่มีเลข0แล้วลองใส่เลข111ก็มีข้อความผิดพลาด ให้เราใส่เลขอะไรลงไปอ่ะ มันให้ใส่เลขแหละ สามารถใช้เว็บไซต์ได้อ่ะ แป๊บนึงนะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่นอกเกม ในตัวอย่างเขาให้เราใส่เลขอะไร789รหัสผ่านถูกต้อง ปิ๊บรหัสผ่านไม่ถูกต้อง อะไรตัวเลขที่ถูกต้องผิดตำแหน่งมีทั้งหมด0อ๋อเดี๋ยวนะ0 0 next quest 1 2 3 0กับ2 0กับ2 next quest 2 3 4 0กับ1 3 5 1ได้แล้ว Key of Yellow นะครับก็สำหรับขั้นตอนตรงนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยก็คือที่ผมใส่ ตัวเลขใช่ไหมเผื่อใครไม่เห็นนะครับเนี่ยนะ ก็อันนี้ดูควบคู่ไปกับเว็บไซต์นะครับในเว็บไซต์ที่ใต้ที่ผมใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับในเว็บบอร์ดของ Prontera เนาะเขาจะมีตัวเว็บไซต์ ให้นะครับตัวเว็บในการใส่ตัวเลขสุ่มตัวเลขเนี่ยนะครับก็คือพอเราเปิดเว็บขึ้นมานะครับมันจะมีให้เราใส่ตัวเลข3ตัวนี้พอเราใส่ไปเสร็จปั๊บมันก็จะมีเลขอีก2ตัวก็คือดูตำแหน่ง ตรงนี้นะครับตรงเนี้ยมีทั้งหมด0กับ0นะครับก็คือเอาไปใส่ในเว็บนะครับเอาไปใส่ในตัวของเว็บไซต์นะครับแล้วก็พอใส่ในตัวของเว็บไซต์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเว็บให้ดูดีกว่าจะได้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับ มันจะอยู่ในขั้นตอนที่5นะครับ อยู่ในขั้นตอนที่5นะก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมก็ให้ดูกัน นะ ปึ๊บประมาณนี้นะครับอันนี้คือลิงก์อันนี้จะอยู่ในตัวของ คนที่เขาทำไกด์ให้ในเว็บบอร์ด Prontera อยู่แล้วนะครับก็คือเนี่ยไอ้ตัวนี้เห็นไหมมีทั้งหมด0นะครับกับตัวเลขที่ถูกต้องตำแหน่งเดิมที่มีทั้งหมด0ก็คือช่องนี้นะครับ2ช่องนี้ นะอันนี้มันขึ้นมา0 0แล้วก็ใส่ไปเลยครับ0กับ0นะครับแล้วก็อันนี้คือผมสมมุตินะอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่า2ว่าเลขตัวนี้ผมเป็นอะไรนะครับเป็น1 2 3หรอเดี๋ยวกดไปก่อนสมมติกดไปก่อนเป็น1 2 3มาใช่ปะกดไป สมมติตอนนี้มันขึ้นมาเป็น0กับ0เนาะปั๊บ0กับ0นะครับกด next quest ไปปั๊บ ทีนี้เดี๋ยวพอในตัวไอ ในเกมนะครับถ้าเรากดโอเคไปเสร็จปั๊บใช่ไหมเลขต่อไปสมมุติว่ามันไหลมาต่อเป็น1เป็น2เป็น0อะไรแล้วก็ใส่ตามอย่างสมมุติไอ้ตัวข้างบนเนี่ยที่ขึ้นว่ามีทั้งหมดตัวเนี้ยจากที่เป็นเลข0ใช่ไหมถ้ามันเป็น2นะครับเราก็เอา2มาใส่ในเว็บปั๊บแบบนี้ถ้าข้างล่างเป็น0อยู่ก็ใส่0นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะหวังว่าจะไม่งงกันนะครับก็กด next ไปเนี่ยนะครับแต่นี่คือมันเอาแค่นี้นะ คือตัวเลขกับมันใช้แค่3ชุดนะครับก็คือแนะนำมาให้ดูในเว็บไซต์อันนี้นั่นแหละนะครับซึ่งลิงก์ก็จะอยู่ในใต้คลิปอยู่แล้วนะครับก็สามารถไปดูที่ลิงก์ต้นทางของคนที่เขาทำให้ในเว็บบอร์ดพันเทล่าได้นะครับหวังว่าทุกคนจะไม่งงกันนะสำหรับการใส่ชุดตัวเลขตรงนี้เพื่อเอา ตัวของ Yellow Key ใช่ไหมอันนี้นะครับประมาณนี้นะ อ๋อคุณเอเปโซบอกชอบคณิต ให้ใส่แล้วนะอันเนี้ย Red Key กับ Yellow Key เว เอากุญแจใส่เข้าไปในรอยแตก Red Key Yellow Key ได้ key blue มา โอเคนะมี red yellow blue ชั้นนี้เท่านี้ อ่ะไหนๆมาแล้วคุยเหรอ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวดูซิอันนี้ทำอะไรบ้าง เออ ใส่กุญแจเหรอปั๊บ ผมกดอะไรผิดปะวะเดี๋ยวนะสำรวจ วงล้อ อึ๊บ แล้วก็ วงล้อเล็กอันที่หนึ่ง วงล้อเล็กอันที่หนึ่ง ปั๊บเลือกดันวงล้อเข้าไป ปึ๊บ วงล้อเล็กอันที่สอง เลือกยกวงล้อขึ้น ใหญ่หนึ่ง กดวงล้อลง ใหญ่สอง เลือกกดวงล้อลง แล้วก็จะมีอันที่สามด้วย อันที่สามเลือกเลื่อนวงล้อ ก็จะได้คีย์กรีนมานะครับ จากนั้นเดินลงไปด้านล่างเล็กน้อย คุยกับดาบเพื่อเอา key black จากนั้นเดินมาข้างล่างเล็กน้อยเพื่อเอา key black ใช่ไหม เดินไหลตามกันมานะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ key black key black ตรงนี้เหรอ ดาบนี่ใช่ไหม ลองสำรวจดู จับที่ด้ามดาบ แล้วก็เอาดาบใส่เข้าไปในรู ก็จะได้ key black มา ครบ เมื่อได้ครบทั้ง5สีแล้วให้ไปที่ตรงกลาง จะถูกส่งไปที่ชั้น7แล้วก็จะเข้าชั้น7ได้ ปึ๊บ เอาหน้าถ้าจะมาชั้นนี้ก็ขาย black gem ก่อน อ๋อ แล้วก็คือทำแจดำใหม่แค่นั้นใช่ป่ะ ตอนนั้นถ้าจะมาก็แค่วิ่งไปที่ดาบไปกดแจดำมาแล้วก็มาลงได้เลยใช่ไหม เพราะแจอื่นยังอยู่ครบไงใช่ป่ะ แค่ไปหยิบแจดำใหม่ เก็ต สบาย แต่ต้องขาย Magic Gem Back ก่อนนะใช่เพื่อที่ให้ได้ให้ไปเก็บแจดำได้ ก็คือกลับเมืองก็เอาไปขายทิ้งก่อนเลยโอ้มาถึงก็เจอเลยว่ะชุดใหญ่ เฮ้ยนี่แหละ ไอ้พวกนี้แหละ quest ที่เราตามหา <laughs> ไอ้พวกนี้ใช่ไหม อ๋อแต่มันจะไม่มี minimap นะครับต้องไหลตามกันให้ดีนะ ไหลตามกันมาให้ดีๆนะ โอ้เยอะ แอโร่มาเลยเฮ้ยเยอะมาก